สิบ รูปแบบการตลาดออนไลน์ยอดนิยมมีกี่แบบอะไรบ้าง การตลาดออนไลน์มีหลายแบบ และมีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ แต่ยอดนิยม ที่ผู้ประกอบการใช้งานกันอย่างแพร่หลายประกอบด้วยดังนี้ หนึ่ง. Social Media Marketing การตลาดผ่านโซเชียลมีเดีย สอง. Influencer Marketing การตลาดผ่านบุคคลสำคัญในสังคม สาม. Affiliate Marketing การตลาดผ่านการส่งเสริมการขายจากคู่ค้า สี่. Search Engine Marketing การตลาดผ่านการโฆษณาบนเครื่องมือค้นหา ห้า. Display Advertising การโฆษณาแสดงผลบนเว็บไซต์ หก. Email Marketing การตลาดผ่านอีเมล เจ็ด. Content Marketing การตลาดผ่านเนื้อหา แปด. Guerrilla Marketing การตลาดแบบไม่ธรรมดา เก้า. Referral Marketing การตลาดผ่านการแนะนำจากลูกค้า สิบ. Event Marketing การตลาดผ่านกิจกรรมอีเวนต์ และนี่คือ สิบ รูปแบบการตลาดออนไลน์ที่นิยมใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ด้วยความปรารถนาดีจากบริษัท wpwebdd จำกัด